สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีรินทร์ ตันเสรีสกุล ประธานภาคตะวันตก เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทย เรารักประเทศไทย ภาคตะวันตก ประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัด ได้แก่ ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ประจวบคีรีขันธ์ เรามีความห่วงใยต่อการชุมนุมทางการเมืองในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม เป็นอย่างยิ่ง ดิฉันเป็นตัวแทนจากภาคตะวันตก ไม่ต้องการให้ใครล่วงเกินสถาบันที่คนไทยทั่วประเทศรักและเทิดทูน เราเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นไทย เรารักประเทศไทย ไม่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญ อันเป็นกฎหมายสูงสุดที่คนไทยต้องเคารพปฏิบัติตามค่ะ
โอเค ปิดก่อนแล้วก็ถ่ายรูป สวัสดีครับกระผมนายชัยนรินทร์กุหลาบคำ ประธานกรรมการกลางภาคกลาง เครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่น เรารักประเทศไทย ภายใต้คำขวัญรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งกับผมเป็นตัวแทนภาคกลางสิบเอ็ดจังหวัด ประกอบไปด้วยภาคกลางตอนบนหกจังหวัดได้แก่ อ่างทองอยุธยาสระบุรีสิงห์บุรีชัยนาทลพบุรี ภาคกลางตอนล่างห้าจังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐม สมุทรปราการ ภาคกลางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทย เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามครรลองแห่งรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทย ซึ่งมีวิถีทางรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของปวงชนชาวไทย ดังนั้น ผมในฐานะตัวแทนภาคกลางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทย ขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ไม่เข้าร่วมหรือสนับสนุนการชุมนุมทางการเมือง ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใคร่ขอให้การชุมนุมที่จะถึงนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายอย่างเคร่งครัด ปราศจากความรุนแรงทุกมิติ เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ